สวัสดีค่ะวันนี้อ้อยรักเกษตรนะคะจะพาทุกคนมารู้จักธาตุอาหารที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทั้งการออกดอกออกผลซึ่งก็มีอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดธาตุ ส่วนธาตุอาหารที่พืชได้ฟรี จากอากาศและก็น้ำก็จะมีอยู่สามธาตุนะคะทุกคนก็จะมี C คาร์บอน H ไฮโดรเจน O ออกซิเจนส่วนอีกสิบสี่ธาตุนะคะพืชจะดึงขึ้นมาจากดินซึ่งธาตุเหล่านี้จะได้จากการผุพังสลายตัวของส่วนที่เป็นอนินทรีย์วัตถุและก็อินทรีย์วัตถุในดิน ก็สามารถจะแบ่งออกได้เป็นสามส่วนก็จะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมหรือธาตุจุลธาตุนั่นเองค่ะธาตุอาหารหลักมีได้แก่ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียมซึ่งธาตุเหล่านี้นะคะพืชต้องการเป็นปริมาณที่มากแต่ว่า มักจะได้รับจากดินไม่ค่อยเพียงพอเราจึงต้องช่วยในการเติมปุ๋ยที่ เป็น เอ็น พี เค อ่านั่นเองนะคะที่ทุกคนรู้จักว่า เอ็น พี เค ส่วนธาตุอาหารรองก็จะมี Ca แคลเซียม Mg แมกนีเซียม S กำมะถันเป็นธาตุที่ต้องการปริมาณที่ก็น้อยกว่าธาตุอาหารหลักนั่นเองเนาะ ธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุก็จะมีทั้งหมด อ่า Fe เหล็ก Mn แมงกานีส B โบรอน Mo โมลิบดีนัม Cu ทองแดง Zn สังกะสี Cl คลอรีนและ Ni นิกเกิลซึ่งธาตุเหล่านี้พืชต้องการในปริมาณที่น้อยมากนะคะแต่ว่าพืชก็ต้องการขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไม่ได้พืชจะส่งผลหรือส่งอาการแสดงอาการให้เราเห็นทันทีว่านั่นคือพืชขาดธาตุอาหารเหล่านี้ทันทีฉะนั้นปริมาณมากปริมาณกลางปริมาณน้อยทุกอย่างพืชยังคงต้องการธาตุอาหาร เท่า เขาเรียกว่าอะไร คือต้องการธาตุอาหารเช่นเดิมไม่ใช่ว่าน้อยแต่ไม่ต้องการ ฉะนั้นเราจึงต้องรู้ว่าพืชของเราตอนนี้ขาดธาตุอะไรอยู่เราต้องสำรวจเราต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะไม่ใช่ว่า จะปล่อยคือไม่ใช่ว่าคิดเอาเองว่าพืชน่ะเป็นแต่โรคเป็นเชื้อราอ่าแต่จริงๆแล้วพืชน่ะเขากำลังแสดงอาการว่าเขาอะขาดธาตุอาหารอยู่ฉะนั้นเราจึงต้องช่วยแล้วก็ต้องรู้และเข้าใจหลักตาม วิทยาศาสตร์ให้ในสิ่งที่พืชต้องการไม่ใช่ให้ในสิ่งที่เราต้องการ